ต้อง กินข้าวเว้ย
เออเออกิน เออกินฮะ เคยกินแล้ว
ป๊อก กินข้าว
ไม่ต้องไปเรียกมันหรอก ไม่แดกหรอกแบบเนี้ย ตอนกูสิบเจ็ดสิบแปดก็เป็นอย่างเงี้ย มีความรักนะเนี่ย ถ้าทางความรักจะมีปัญหาด้วย
มีปัญหาก็ต้องทาย ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
มาตีนไง อยู่บนบกก็ได้ในน้ำก็ได้บนหน้ามึงก็ได้เนี่ย ไอ้เชี่ยนี่เล่นไม่รู้เวลาเวลาเนี่ยเดี๋ยวกูจะเย็บปากแทนเย็บผ้าเนี่ย อารมณ์เสียนะเนี่ย มากเนี่ยเดี๋ยวถ้ามึง
เฮ้ยนี่มันบ้านอีจันนี่